สวัสดีครับผม วันนี้ผมอาซิเคย วันนี้เราได้เปลี่ยนแอปในการอัดคลิปแล้วว้าวซึ่ง ผมได้ใส่ option อะไรเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผู้ชมอาจจะสังเกตด้านขวาสุดว่ามันเป็นรูปผมนะให้กด เอคเอาไซคอ option นะครับกดไปแล้วเขาจะให้เราเปลี่ยนภาพนะครับนะแต่ตอนนี้เรายังเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่นะมันจะขึ้นนะรูปภาพหรือว่าถ่ายเองเลยนะครับ แล้วก็นี่การบันทึกเวลาก็คือ เวลาคลิปนะครับตรงนี้นะถอยหลังก็คือเตรียมพร้อมประมาณ5วิก็คือพร้อมที่จะอัดคลิปประมาณนั้นนะครับโอเค ซึ่งถ้าใครอยากใช้เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะโอเคป่ะ นี่นะครับผมแอปที่ผมใช้อยู่นะ Mobizen แอปบันทึกหน้าจอนะผมว่าไม่ใช่มีสปอนเซอร์เข้านะเด้อโอเคนะครับก็ใครอยากใช้ก็มันสามารถใช้ได้นะในการอัดคลิปนะเผื่อคุณผู้ชมอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ในอนาคตนะครับน้องๆหนูสามารถมาดาวน์โหลดได้หมดนะครับนะโอเคก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆแค่มาบอกว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้แอป Mobizen เลยนะไม่ใช่ Mobizen เนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะเดี๋ยวไม่ชมแป๊บนึงเปิดเสียงก่อน
Mobizen.
Mobizen อันนี้นะผู้ชมต้องอ่านว่า Mobizen นะเป็นคำตอบที่ถูกต้องผู้เพียวอ่ะโอเคเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับ